สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับผมนายสตั๊ดติดแบงค์นะครับวันนี้มีฟุตบอลลงสนามให้ลุ้นให้เชียร์กันอีกหลายคู่นะครับเลือกมาฝากแฟนๆกันหนึ่งคู่นะครับเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเป็นเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับระหว่างเวสต์แฮมเจอกับอาร์เซนอลนะครับอาร์เซนอลนั้นสองนัดหลังสุดพวกเขาชนะรวดนะครับแล้วก็เป็นการชนะทีมใหญ่ทั้งสองเกมคือการชนะเชลซี สี่สอง แล้วก็นัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับกลับมามีลุ้นตำแหน่ง top four อีกครั้งหนึ่งนะครับในขณะที่เวสต์แฮมเองนะครับต้องบอกว่าช่วงนี้ฟอร์มค่อนข้างแย่นะครับไม่ชนะใครมาหลายเกมแล้วนะครับนัดล่าสุดเพิ่งเล่นในฟุตบอลยุโรปมาเมื่อกลางสัปดาห์นะครับพวกเขาก็แพ้ให้กับแฟรงก์เฟิร์ตคาบ้าน หนึ่งสอง นะครับถึงนาทีนี้เดวิดมอยต้องเลือกนะครับว่าที่สุดแล้วพวกเขาจะเน้นถ้วยไหนมากกว่านะครับเนื่องจากว่าเกมกับอาร์เซนอลก็ถือว่าเป็นการแย่งลุ้น top four กันอย่างชัดเจนนะครับในขณะที่กลางสัปดาห์หน้าก็ยังมีฟุตบอลยูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศนัดที่สองกับแฟรงก์เฟิร์ตรออยู่นะครับวันนี้อาร์เซนอลนะครับไม่มีโทมัสปาเต้แล้วก็คิแลนเทียนี่นะครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนนะครับส่วนเวสต์แฮมไม่มีอิซาดิยอฟเคิร์ตซูมาแล้วก็อันเจโลออกบอนนานะครับก็เรียกว่าสภาพความพร้อมนั้นเวสต์แฮมดูดูเป็นรองพอสมควรนะครับวันนี้แนวรุกนะครับอาร์เซนอลเป็น เอ็น เค ที ยืนหน้าเป้านะครับสามตัวรุกก็จะเป็นเอมิลสมิธโรนะครับมาร์ตินโอเดกาแล้วก็บุกาโยซาก้าในขณะที่เวสต์แฮมเองนะครับวันนี้ใช้เซตเบนราม่ายืนหน้าเป้านะครับสองตัวริมเส้นเป็นปาโบลฟอร์นันแล้วก็อังเดรยาโมเลนโกนะครับคู่นี้ถ้าดูฟอร์มปัจจุบันต้องบอกว่าอาร์เซนอลดีกว่าอีกจุดหนึ่งที่อาร์เซนอลได้เปรียบก็คือสภาพความสดของตัวผู้เล่นนะครับที่พวกเขาสดกว่าเวสต์แฮมอย่างแน่นอนนะครับแม้ว่าวันนี้จะมาเยือนก็ตามนะครับแต่เชื่อว่าอาร์เซนอลน่าจะใส่ทีมเวิร์กแล้วก็แนวรุกที่เฉียบคมกว่าบุกมาเอาชนะเวสต์แฮมได้สำเร็จนะครับเนื่องจากเจ้าถิ่นนั้น กำภาระกิจมาค่อนข้างเยอะค่อนข้างหนักนะครับดังนั้นสภาพร่างกายของนักเตะกรอบกว่าเชียร์อาร์เซนอลนะครับวันนี้เชื่อว่าพวกเขาน่าจะบุกมาเก็บชัยชนะได้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับเจอกับผมนายตั๊ดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ